รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ เชื่อว่าโลกของเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มคนมากมายนะที่เป็นกลุ่มคนที่รักสัตว์นะครับโดยเฉพาะแก๊งปุกปุยเนี่ยโอ้โห damage รุนแรงอย่างนี้กูตายตายตาย
Shut up and take my money.
โอ้แต่สำหรับ EP นี้พี่เยเสียใจด้วยนะครับพี่เยอาจจะเป็นคนที่มาดับฝันใครหลายๆคนเลยก็ได้นะ <laughs> เตือนไว้ก่อนแล้วนะเพราะไอ้เรื่องราวส่วนใหญ่ที่เรารู้เกี่ยวกับไอ้สัตว์หน้าขนพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องแค่ผิวเผินเท่านั้นนะโดยเฉพาะคนที่มองจากภายนอกก็ตัดสินจากเพราะว่าความปุกปุยของพวกมันนี่แหละทำให้มันเป็นใบเบิกทางชั้นดีเลยนะครับที่ทำให้ผู้คนเหล่านี้อยากจะเลี้ยงอยากจะครอบครองหรือว่าอยากจะใกล้ชิดพวกมันนะโอ้ยตัวอะไรมาซุยกูโอ้โหโอ้แพนด้าจะแดกกูแพนด้าจะแดกกู กูนึกว่าแพนด้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและนี่ก็เป็น topic หลักสำหรับสาระนอกห้องเรียนกับวิชาเกินสัตว์โลกวันนี้นั่นเองนะครับเชิญพบกับปุกปุยผู้ชั่วร้าย สาระนอกห้องเรียนแบบวิชาเกินสัตว์โลก สำหรับใน EP นี้เนี่ยเราจะเน้นสัตว์ตัวที่เราคิดว่ามันดูไม่อันตรายนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซ่อนเงื่อนอยู่มากมายเลยนะอาจจะไม่ถึงขั้นกับรายการจัดอันดับสัตว์ผู้ชั่วร้ายปุกปุยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าจะพูดโดยรวมนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์และชีวิตจริงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นโดยมีแหล่งอ้างอิงที่เป็นจริงนะครับก็อาจจะไล่ไปตั้งแต่ปุกปุยที่อยู่ในบ้านไปจนถึงปุกปุยที่ไวรัลในอินเทอร์เน็ตนะที่คนอวยนักอวยหนาว่าพวกมันน่ารักน่าทนุถนอมไม่ควรจะไปทำอันตรายมันอะไรอย่างเงี้ยและอยากจะให้เคลียร์นะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็มาสายโลกสวยอะเนาะว่าจริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยนะมันคือเดรัจฉานแล้วมันก็มีสัญชาตญาณดิบของพวกมันจริงๆอยู่แล้วด้วยเพียงแค่ความน่ารักของพวกมันไวรัลในเน็ตเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีอะไรซ่อนอยู่หลังม่านเลยใช่ไหมล่ะไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าลองจินตนาการทริปพักร้อนที่เราไปพักในบ้านกลางป่าดูนะครับเราตื่นเช้าถือแก้วกาแฟไปจิบนั่งริมขอบหน้าต่างดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติแต่ว่าเฮ้ย นั่นมันอะไรวะนะนี่มันเข้าข่ายงานศิลปะของฆาตกรโรคจิตเลยนะเนี่ยและผลงานชิ้นนี้ก็เป็นของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับโอ้โห หน้าตามันน่ารักขนาดนี้แต่ทำไมมึงพฤติกรรมโหดร้ายจังวะมันหนังซอเวอร์ชั่นสัตว์ปีกชัดๆเลยเนี่ยดูดิมีมาหมดเลยนะครับมีทั้งงาน art สัตว์เลื้อยคลานมีทั้งงาน art แมลงแล้วก็มีทั้งงาน art สัตว์ปีกด้วยกันเองด้วยกระต่ายด้วยแล้ววะโอ้โหมึงโหดจังเนี่ยสำหรับปุกปุยผู้ชั่วร้ายกลุ่มแรกนั้นก็จะเป็นแก๊งนกอีเสือนั่นเองนะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า shrike ซึ่งนกในแก๊งนี้นี่มีหลายชนิดนะครับแล้วก็แพร่กระจายพันธุ์อยู่ทั่วเขตอบอุ่นทั่วโลกเลยชาวฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาเรียกกลุ่มนกพวกนี้ว่า butcher bird เลยนะครับเพราะพฤติกรรมการล่าและการปลิดชีพเหยื่อของพวกมันเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปแนวทางทารุณนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะ โอ้โหเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติที่ค่อนข้างเหนือความคาดหมายเลยใช่ไหมล่ะครับว่านกตัวเล็กๆเนี่ยจะทำสิ่งเหล่านี้นะโอ้โหหนอนกูไส้แตกเลยและพวกมันไม่ได้ล่าเพื่อกินอิ่มอย่างเดียวนะครับแต่พวกมันล่าเพื่อสะสมเป็นคอลเลกชันด้วยนะ <laughs> ต้นไม้ไหนมีน้ำทีๆนะก็จะเห็นประติมากรรมแบบนี้แหละนะครับอีนกพวกนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่เขาเรียกกันว่าสะสมซากของสัตว์นะครับเวลาสัตว์ที่พวกมันล่ามาได้มันกินไม่หมดหรือว่ามันล่ามาได้เยอะเกินไปเนี่ยนะพวกมันก็จะมาแขวนตามหนามของต้นไม้หรือว่าไปซ่อนตามโพรงไม้หรือตามที่ลับตาเนี่ยแหละครับซึ่งพฤติกรรมก็เหมือนกับเสือเลยนะเสือก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้โรคจิตเท่าอีนกบ้าเนี่ย <laughs> เขาก็เลยเรียกว่านกพวกนี้ว่านกอีเสือนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มนกอีเสือเลยล่ะไปเลื่อนไปอันดับถัดไปน้องนาคผู้น่ารักจริงหรือเปล่าวะปุกปุยผู้ชั่วร้ายกลุ่มที่2นั่นก็คือแก๊งนาคนั่นเองนะครับโอ้โหนาคนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็ผู้คนชื่นชอบวิดีโอไวรัลของพวกมันในอินเทอร์เน็ตกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะแต่นั่นก็เป็นแค่ด้านเดียวที่โซเชียลนำเสนอไงข้อเท็จจริงก็คือนาคพวกนี้เป็นสัตว์กินเนื้อที่มีฟันแหลมคมแถมทักษะการล่ายังสูงด้วยนะครับนี่จระเข้เคแมนตัวเท่าๆกับพวกมันมันยังล่าได้เลยเห็นไหมหรือว่าจะเป็นพวกเต่า
Okay.
alligator นี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับด้วยสมรรถภาพที่ปราดเปรียวบวกกับการล่าเป็นทีมเนี่ยนะครับหรือว่าหนึ่งหนึ่งพวกมันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับนาคพวกนี้ยิ่งคล่องในน้ำสุดๆเลยนะแต่ใช่ว่าบนบกพวกมันก็จะไม่เก่งนะครับนี่เลยขึ้นมาซุยถึงบนบกเลยนะ <laughs> ไอตัวพวกนาคพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหวงแหนอาณาเขตนะครับที่สิงคโปร์เนี่ยเคยมีข่าวคนถูกลุมทำร้ายโดยกลุ่มนาค20 กว่าตัวนะครับเป็นผู้ชายผิวขาวชาวอังกฤษซึ่งบอกกับตัวเองว่ากูจะมาตายแบบนี้ไม่ได้โอ้โหแต่ก็เกือบขิดเหมือนกันนะครับลองจินตนาการดูถ้าวันนั้นพี่แกตายจริงๆเนี่ยสื่อหลักจะประโคมข่าวเกี่ยวกับนาคว่ายังไงเนาะเราก็คงจะมี perspective เกี่ยวกับนาคพวกนี้เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมล่ะมันยังไม่จบเท่านี้นะครับจริงๆแล้วพฤติกรรมของนาคเนี่ยนะค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่โหดร้ายทารุณพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะนาคตัวผู้เนี่ยจะไล่ข่มขืนนาคตัวเมียแล้วก็ใช้พฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะออกไปในทางซาดิสเลยนะครับ แต่ในกลุ่มของนาคทะเลเนี่ยนะในช่วงที่ขาดแคลนตัวเมียเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เคยพบว่ามีกลุ่มของนาคตัวผู้ทะเลเนี่ยไปลุมข่มขืนลูกของแมวน้ำเลยนะครับในบางครั้งลูกแมวน้ำถูกรุมข่มขืนถึงตายเลยนะครับโอ้โหนี่มึงเข้าข่ายฆ่าข่มขืนเลยนะเนี่ยอ่ะพูดถึงแมวน้ำแล้วแล้วก็ไปสู่เรื่องของปุกปุยผู้ชั่วร้ายตนต่อไปเลยนะครับแก๊งแมวน้ำก็ชั่วเหมือนกันโธ่เอ้ยอุ๋งอุ๋งตกเป็นจำเลยซะละอุ๋งอุ๋งนี่แหละตัวดีเลยนะครับพวกเราเห็นพวกมันนอนอาบแดดตามชายหาดนี่ก็ดูไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมล่ะแต่ถ้าในน้ำละมึงเอ้ย ยิ่งในช่วงฤดูที่ตัวแม่มันมีลูกเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าไปว่ายน้ำในเขตที่ใกล้มันเนี่ยภาพที่เกิดก็อาจจะลงเอยด้วยเหตุการณ์เหล่านี้นะครับคือตรงนี้เราก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายๆอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการปกป้องลูกอะไรประมาณเนี่ยแต่ถ้าพูดเป็นภาษากฎหมายเนี่ยมึงกระทำการเกินกว่าเหตุป่ะวะ <laughs> กูว่ายน้ำผ่านนี่ไล่งับกูละจริงๆมีตัวที่เคยปลิดชีพมนุษย์ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะ เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับแมวน้ำเสือดาวนั่นเองภายใต้รอยยิ้มที่น่ารักและขนปุกปุยนุ่มฟูเนี่ยนะครับตัวนี้แหละอีวิลเลยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแมวน้ำเสือดาวเนี่ยเป็นนักล่าที่อยู่อันดับต้นๆของห่วงโซ่อาหารในแถบนั้นเลยนะครับแล้วก็ติดอันดับ top ของแมวน้ำที่ดุร้ายและก็อันตรายด้วยนะครับในช่วงปี 2003 มีคดีอื้อฉาวที่เกี่ยวกับแมวน้ำเสือดาวเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือคดีของคริสตี้บราวน์นั่นเองผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับซึ่งถูกแมวน้ำเสือดาวตัวหนึ่งงับที่ผมแล้วก็ลากลงไปใต้น้ำจนจมน้ำเสียชีวิตเลยนะครับจริงๆเทคนิคนี้คือเทคนิคการฆ่าเหยื่อของพวกมันเลยนะเวลาพวกมันฆ่าเพนกวินหรือว่าฆ่าแมวน้ำด้วยกันเองเนี่ยพวกมันก็จะล่าเหยื่อลงไปให้จมในน้ำตายแล้วก็ค่อยกินนะแถมพวกมันชอบให้เหยื่อตายแบบช้าๆด้วยจะเล่นเหยื่อจนกว่าจะหนำใจแล้วก็จะค่อยๆปลิดชีพนะครับและสัตว์ตัวต่อไปที่อยู่แก๊งปุกปุยผู้ชั่วร้ายด้วยนั่นก็คือ อย่าบอกนะว่าเพนกวินน่ะไม่กวินไม่ได้ชั่วร้ายยกเว้นกันเทอร์ตัวเดียวปุกปุยผู้ชั่วร้ายอันดับต่อไปนั่นก็คือแพนด้านั่นเองนะครับโอ้โหอีตัวนี้เห็นผลงานแล้วต้นคลิปเนาะใครมันจะไปเชื่อล่ะว่าเห็นนั่งกินไผ่พุงพลุยแบบนี้เนี่ยนะจะชั่วกับเขาด้วยใช่ไหมล่ะครับด้วยคลิปไวรัลที่โอ้โหมีไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคลิปใน YouTube เนี่ยนะครับลูกแพนด้าเกาะแข้งเกาะขาอย่างน่ารักเลยใช่ไหมโอ้โหก็เป็นความฝันของพี่เยียอย่างหนึ่งนะอยากไปโดนแบบนั้นบ้างจังเลย <laughs> และก็เป็นความฝันอย่างเดียวกันสำหรับชายจีนผู้นี้ด้วยนะครับเดินเข้าไปในกรงแพนด้าสงสัยอยากจะสร้างซีนแบบนั้นมั้งแต่เรียบร้อยนะครับเกือบตายอ่ะโดนมันงับแขนงับขาเลยนะถ้าวันนั้นดึงตัวเองออกมาไม่ได้พี่แกก็คงคิดละเนาะว่าอย่าลืมนะเพราะพวกนี้มันคือหมีนะครับและหมีก็ตัวใหญ่เอาคนลงได้ง่ายๆด้วยอย่างที่รู้กันนะครับว่าสัญชาตญาณดิบของไอ้พวกนี้มันก็ยังมีอยู่ไงเหมือนในต้นคลิปที่เปิดให้ดูใช่ไหมล่ะครับผู้ชายคนนั้นไม่ได้ยั่วยุอะไรมันเลยนะนั่งเฉยๆไปอยู่ใกล้กรงแต่ก็โดนคว้าหมับเข้าให้นะอันที่จริงข่าวการทำร้ายคนของแพนด้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในสวนสัตว์หมดเลยนะครับในเคสที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย3เคสที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดที่สวนสัตว์เป่ยจิงหมดเลยนะครับเหตุการณ์ก็เดิมๆแหละคนตกลงไปในบ่อแพนด้าก็ถูกทำร้ายแม่งตัวเดียวกันเปล่าวะแสดงว่าอีแพนด้าตัวที่ทำร้ายคนเนี่ยต้องมีพฤติกรรมรุนแรงและโรคจิตแน่ๆเลยนะ <laughs> พี่ยสันนิษฐานนะครับแต่จริงๆแล้วแพนด้าในป่าเนี่ยโอ้โหโคตรดุเลยนะอันตรายด้วยนะ ปุกปุยผู้ชั่วร้ายรายต่อไปนั่นก็คือ จอมโจรหน้ากากแรคคูนนั่นเองนะครับ โอ้โห ชื่อเสียงกระชอนอยู่แล้วเนาะตัวนี้ แต่ก็ตามเคยนะครับ ความกระชอนของแรคคูนพวกนี้ก็ถูกคลิปไวรัลกลบไปเหมือนเดิมเลย ไปกระชอนจริงๆก็ในโซนเมกานั่นแหละ ถือเป็นสัตว์รังควานเลยนะไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมอันดับต้นๆด้วยนะที่แพร่เชื้อพิษสุนัขบ้าเข้าสู่บ้านเรือนมนุษย์เนี่ยดู โอ้ยมึงอย่ามาหลอกให้กูตายใจนะว่ามึงอ่อนแอเนี่ย และแถมยังเข้าจู่โจมมนุษย์ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้คือแรคคูนบ้านะเข้าจู่โจมเด็กโอ้สงสารเด็กดีนะแม่ออกมาช่วยทันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วแรคคูนเนี่ยถึงแม้ว่าพวกมันจะน่ารักเนี่ยแต่ในอเมริกาเนี่ยถือว่าพวกมันเป็นสัตว์รังควานอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะพวกมันชอบเข้ามาหาอาหารในเขตที่มีมนุษย์อยู่นะแถมพวกนี้ยังมักง่ายชอบหาอะไรง่าย ๆด้วยนะครับไปขโมยอาหารแมวไปขโมยอาหารสัตว์ตามบ้านแล้วก็นำโรคนำอะไรไม่รู้หลายอย่างมาให้กับสัตว์เลี้ยงของพวกเรานะแต่ความกวนตีนและความมักง่ายของพวกมันก็ไม่ได้จบแค่นี้ไงในฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยฟาร์มไก่อะไรเงี้ยแรคคูนพวกนี้มันเข้าไปกินไก่เลยนะครับมันเป็นนักล่าไงชอบกินเนื้อด้วย ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนี้จะกินแต่แป้งยันอ้วนปุกลุกก็เหอะ แต่นักล่าก็คือนักล่าอยู่วันยังค่ำนะครับ อยู่ในสัญชาตญาณดิบใน DNA อยู่แล้วแหละเนาะจริงๆแล้วแรคคูนพวกนี้นี่ดุร้ายนะครับ บางตัวนี่ก็เข้าทำร้ายมนุษย์เลยนะถ้าถูกต้อนจนจนมุมอะไรแบบเนี้ย แต่ถึงแม้พวกมันจะไม่ได้ดุร้ายหรือว่าทำอันตรายเราเนี่ย แต่ก็ถือว่าแรคคูนพวกนี้เป็นสัตว์ที่กวนตีนเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่ชั่วร้ายไปในทางที่แบบว่าทำร้ายคนหรือว่าอะไร แต่อาจจะชั่วร้ายไปในทางแนวแบบเป็นหัวขโมยเป็นสัตว์รังควานอะไรแบบนี้แหละเนาะความอีกัวน่าได้ตัวเบิ่มขนาดนี้นี่ก็คงปล่อยให้ใกล้กับลูกหลานเราไม่ได้หรอกเนาะและด้วยมาตรฐานความน่ารักปุกปุยที่ทำให้มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยนะประเมินไอสัตว์พวกนี้ต่ำไปเนี่ยนะครับตัวต่อไปพี่เอียขอนำเสนอพวกนี้เลยนะครับแก๊งเพียงพอและพังพรนี่ก็สุดยอดไปเลยนะครับเห็นตัวเล็กๆปากกระติ๋วเดียวเนี่ยนะโอ้โหความกระต่ายได้เป็นตัวเลยนะจิ๋วหลิวพวกนี้ถือว่าเป็นนักล่าที่โหดร้ายและขับเคลื่อนสัญชาตญาณตัวเองด้วยความหิวโหยนะครับต้องบอกว่าแทบจะหยุดพวกมันไม่ได้เลยนะเนี่ยดูดิตัววีเซลลงไปฟัดกับนกนางนวลในน้ำเลยเห็นไหมคือถ้าโดนลากขึ้นไปบนบกได้นี่ก็คงโดนแทะกินแล้วนะครับแต่เผอิญว่ามันสู้กันตรงนี้ไง <laughs> โอ้โหแต่ก็เป็นมวยคู่ที่น่าสนใจอยู่นะครับในกลุ่มของแก๊งเพียงพรกับพังพรพวกนี้เนี่ยนะมันมีสัตว์อยู่หลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววีเซลตัวมิงตัวหมาไม้ใช่หมาไม้ก็โหดนะขนาดลิงพวกมันยังจับกินได้เลยดูดิแล้วก็มีคดีการทำร้ายคนอีกมากมายเลยนะครับสำหรับไอสัตว์ตัวกระเปียกพวกนี้นะแต่จริงๆอีหมาไม้ก็ไม่ได้ตัวเล็กหรอกเกือบเท่าแมวละ ชั่วร้ายอันดับต่อไปนั่นก็คือชิมส์นั่นเองนะครับโอ้โหไพรเมทอันดับต้นๆเลยที่มนุษย์ชอบแล้วก็คิดว่าพวกมันเป็นมิตรกับเรานะแต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยชิมแปนซีเนี่ยถือได้ว่าเป็นลิงที่มีความโหดร้ายทารุณอันดับต้นๆเลยนะครับมีคดีใหญ่ในอเมริกาเลยด้วยซ้ำนะลูกชิมแปนซีตัวเล็กๆตัวผู้น่ารักมากๆเลยเจ้าของเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตนะครับแต่ปรากฏว่าอีชิมแปนซีตัวนี้ทำร้ายเพื่อนบ้านคนรู้จักจนอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะครับโอ้ไม่อยากสาธยายเลยนะกรามหลุดไปเลยเนี่ยแล้วก็มีอีกหลายเคสเลยด้วยนะไม่ได้มีเคสเดียวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารู้อย่างนี้และความน่ารักของปังคุงที่สร้างมานี่ล่มสลายไปในวินาทีเดียวเลยอย่างที่เราเห็นนะครับความปุกปุยของชิมแปนซีจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะซ่อนความดุร้ายความน่ากลัวเอาไว้นะเรามาดูชิมแปนซีแบบที่เกิดมาไม่มีขนมีข้อบกพร่องทางพันธุกรรมดูตัวนี้นะครับนี่คือลิงชิมแปนซีตัวผู้โตเต็มวัยที่มีมัดกล้ามเนื้ออยู่เต็มไปหมดเลยโอ้โหลูกตุ้มยังสยองอันที่จริงแล้วชิมแปนซีถือได้ว่าเป็นลิงที่มีระบบสังคมที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับแล้วก็ทารุณด้วยมีทั้งการทำร้ายบูลลี่ลิงพวกเดียวกันในกลุ่มมีการทารุณสัตว์สายพันธุ์อื่นๆเพื่อความสนุกสนานโอ้โหและคูณกูกระจุยแล้วคาดเดาอารมณ์ยากนะครับอีลิงพวกนี้เนี่ยบางตัวอยู่กับคนมาน่ารักมากเลยตอนเล็กๆเนี่ยพอโตเป็นหนุ่มก้าวร้าวก็มีนะนั่นแหละธาตุแท้ของชิมแปนซีล่ะและตัวต่อไปที่เพื่อนๆอาจจะไม่คาดคิดเลยนั่นก็คือ โคอาล่าโอ้โหทำไมมึงต้องมาชั่วร้ายกับเขาด้วยวะกูถามจริงๆเออพวกมึงนอนกันวันนั้นตั้ง20ชั่วโมงมึงเอาเวลาไหนมาทำตัวชั่วๆเนี่ยมีแน่นอนนะครับอีก4ชั่วโมงที่เหลือกูก็ชั่วได้ไงโคอาล่าถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์กินพืชขนปุกปุยน่ารักดูไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้ว feature ของพวกมันนี่ก็มีเด็ดๆอยู่นะทั้งเป็นกรงเล็บทั้งฟันเนี่ยก็กัดได้เลือดเหมือนกันนะครับและไม่ใช่ว่าพวกมันไม่ทำอันตรายคนนะครับนี่ไงขนาดในสวนสัตว์เนี่ยยังแอบกัดพิธีกรเลยในออสเตรเลียก็เพิ่งมีเคสเลยนะครับผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งไปเจอโคอาล่าเขาให้กะจะช่วยเหลือกะจะอะไรแบบเนี้ยดันโดนพวกมันกระโจนกัดขาได้เลือดเลยนะครับจริงๆนะโคอาล่านี่จริงๆเป็นสัตว์ที่หวงแหนอาณาเขตมากๆเลยนะครับไม่เคยเห็นตัวผู้มันสู้กันเหรอข่วนกันจมูกหลุดเลยบอกแล้วไงว่าอย่าให้ความปุกปุยมาบังตานะเพราะไอสัตว์พวกนี้จริงๆแล้วมันอันตรายได้ทุกเวลาแหละและปุกปุยอันดับ top สำหรับ EP นี้ที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือ K9 นั่นเองนะครับโอ้โหอีชบาแก๊ง K9 นี่แหละที่เป็นอันตรายและก็สามารถหลอกตาหลอกมนุษย์ให้เชื่อใจได้มากที่สุดเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วแก๊งหมาเนี่ยนะ เป็นสัตว์ที่ทำร้ายมนุษย์แล้วก็มีข่าวมีคดีออกทุกปีเลยนะครับในประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับแต่ละปีเนี่ยนะมีมากกว่า 4,500,000 เคสเลยนะครับและในบางเคสเนี่ยก็ถึงขั้นชีวิตเลยนะครับไม่ได้จำเพาะว่าจะเป็นหมาแค่สายพันธุ์ไหนหรือว่าเป็นหมาบ้านหมาโกลเด้นหมาลาบราดอร์ที่พวกเราเลี้ยงกันนะครับพิทบูนี่ก็ต้นๆเหมือนกันใช่ไหมแต่รวมทุก canine เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหมาจิ้งจอกไคโยตี้ดิงโก้ซึ่งอี canine พวกนี้เนี่ยสามารถสร้าง damage ได้อย่างถล่มทลายเลยนะครับทำร้ายได้ทุกอย่างกัดได้ทุกอย่างมีประเด็นกับทุกอย่างไล่ยันไปตั้งแต่ไล่กัดคนเดินถนนไปจนถึงหน่วขโมยแมวกินก็มีนะครับเอาจริงๆพูดถึงแมวเนี่ยแมวก็ชั่วร้ายเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกแนวชั่วร้ายกับคนนะแต่ชั่วร้ายกับสัตว์ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยแมวเนี่ยถือว่าเป็น alien species ชั้นโอ้โหย่อยยับเลยนะครับไล่กินนกไล่กินสัตว์ท้องถิ่นตัวเล็กหายเกลี้ยงเลยแถมช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยชอบมามีมวยกันบนหลังคาบ้านกูเนี่ยโอ้โหโอ้โหสุดท้ายแล้วแก๊งปุกปุยผู้น่ารักที่มีความชั่วร้ายซ่อนเร้นอยู่ก็คือปุกปุยใกล้ตัวเรานั่นเองนะครับอย่างที่บอกเลยนะว่าใน EP นี้เนี่ยจะฆ่าความฝันของใครหลายๆคนนะครับก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันควรเอามาใกล้ชิดไหมมันเป็นอันตรายกับเราได้หรือเปล่าใช่ไหมล่ะครับอย่าปล่อยให้ความน่ารักของพวกมันความน่าขนของพวกมันกลืนกินสัญชาตญาณดิบของพวกมันไปนะครับเพราะจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยพื้นเพพื้นฐานของพวกมันคือสัตว์กินเนื้อนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังแหละเนาะไม่อยากให้เครียดนะครับสำหรับใน EP นี้นะแต่ก็ถือว่าเตือนสติกันไปละกันนะครับว่าดูคลิปไวรัลเนี่ย มองสองแง่ด้วยนะครับเพราะเหรียญมันมี2ด้านเด้อโอเคบอ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เจด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับระวังหมาที่บ้านกันด้วยนะโว้ยอย่าปล่อยไปทำร้ายคนอื่นล่ะ